เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับเรานี้เราอยู่กันในเกม Anime Last Stand นะครับโอ้โหเรียกได้ว่า map นี้ผู้เล่นเยอะมากๆนะปัจจุบันจะ 30,000 คนแล้วนะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะสำหรับ map เปิดใหม่ วันนี้ครับผมจะมาทำการสอนหานิ้วสุคุนะแต่ว่าเราจะไม่ได้มาสอนปกตินะครับเราจะมาสอนลงด่านที่มันค่อนข้างยากมากๆอย่างด่าน Water Park นะครับเพราะด่านนี้จะมีแต่ monster บิน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะมาสอนลงแบบง่ายๆชิวๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะลงยังไงนะฮะเมื่อพร้อมรับชมแล้วไปเลย let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด gamepass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักโอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะลงยังไงนะฮะ มาไหนดูซิใช่มอนบินเหมือนที่ผมคิดเอาไว้ไหมจะเป็นมอนบิน ถ้าเกิดเปิดมาเป็นมอนบินแบบนี้ออกมาตั้งแต่ wave 1คือมันจะบินครบทั้ง15 wave เลยเนาะก็ตรงนี้ง่ายๆครับ อย่างแรกเลยก็รอไปก่อน แต่ตัวที่คุณจะต้องมีนะครับ คือสุคุนะตัวที่เราจะนำมาอีโวเท่านั้นนะครับ ใช้แค่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วลงตามผมได้เลยนะครับ ตรงแรกให้ลงตรงขอบหินตรงนี้ลงไปก่อนนะครับผม หลังจากนั้นฮะให้เรารอนะครับ จนมีเงินครบ600และรีบวาง Speed Wagon นะครับ หรือมันชื่อ Slow Wagon วะนั่นแหละนะฮะจะ speed จะ slow ก็เหมือนกันนะฮะโอเค เดี๋ยวรอตังค์ผมแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงพอได้ปุ๊บให้เรารีบวางเลยนะครับ วางไปก่อน วางแค่นี้เลยนะ ตัวเดียวพอเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเก็บตังค์เพื่อลงสุคุนะตัวที่2นะครับ จริงๆจุดวางเนี่ยไม่ต้องเป๊ะหรอก แต่ถ้าวางตามผมมันก็จะดีนะครับ มันจะผ่านแน่นอน ตัวที่2ผมจะลงตรงนี้ครับ ให้ดูฮะขอบมุมหินตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอตังค์แป๊บ ปึ๊บ ลงสักเว้นสักหน่อย โอเคอีกตัวผมจะมาลงตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับเพื่อให้ระยะมันถึงตีถึงตรงนี้นะมันจำเป็นจริงๆเดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมหลังจากนั้นครับให้เก็บตังค์อัพสุคุนะทีละตัวครับอัพไปพร้อมๆกัน นะครับ ไล่อัพไปพร้อมๆกันเลย กดไม่ติดเอ้ยเพื่อน โอเคปึ๊บ เห็นไหมจะสังเกตเลยว่ายากมากนะครับ แล้วก็เราก็วนกลับมาตัวแรก ปึ๊บอัพเลย หลังจากนั้นไม่ต้องอัพแล้วนะครับให้เน้นไปที่ตัวหลังสุดเลยคือตัวนี้ นะครับเน้นไปเลยนะหลังจากนี้มีตังค์เท่าไหร่ลงตัวนี้เลยนะครับอัพแค่ตัวนี้พอ สำหรับใครที่ไม่มี Speed Wagon อาจจะไม่แย่ก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้ไหมแต่ส่วนตัวผมห้อยไว้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อให้มันได้เงินต่อ wave เพิ่มขึ้นหน่อยเพราะว่า ด่านเนี้ยมันจะได้เงินต่อ wave ยากมากใครมีเอสคานอก็วางเอสคานอก็ได้ครับแค่ตัวเดียวพอ ให้มีเงินมาช่วยให้มันพอในการอัพนะครับ เนี่ยผมใช้แค่นี้เลยสุคุนะก็อยากจะให้มีเลเวลที่65ขึ้นไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยว damage จะไม่พอเนาะส่วน buff เนี่ยจริงๆ buff อะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็น buff ไอ้นี่ก็ได้ไอ้ขอเรียกกล้าม3แล้วกันเนี่ยแบบยามิเนี่ยไอ้เบ่งกล้ามนะฮะ ขั้น3อันนี้ก็ได้ครับอ่ะเมื่อคุณอัพจนถึงขั้น4นะครับให้เราเปลี่ยนไปอัพตัวอื่นได้เลย แล้วไล่ให้ทุกตัวกลายเป็นขั้น4นะครับ วิธีลงง่ายไหมนี่ครับแป๊บเดียวเวล12แล้ว ชิวๆเลยครับใช้แค่ตัวเดียวด้วยซ้ำ จะเรียกว่าใช้ตัวเดียวก็ว่าได้นะที่ผมทำอยู่ นะครับแค่นี้เลยมันง่ายซะยิ่งกว่าง่ายครับ เนี่ยฮะ ชิวๆเลย สุคุนะผมนี่ skill T ไม่มีด้วยนะ ต้องบอกก่อน skill T ไม่มีด้วยนะครับเป็นตัวเปล่าๆเลยผมแค่เอาไปเก็บเวล ไว้เท่านั้นเองนะฮะ ชิวๆเลยคือใครมีตามผมลงได้แล้ว ตัวที่ต้องมีคือสุคุนะยังไงทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วถ้าคุณจะมาเก็บนิ้วถูกไหม Speed Wagon ก็เป็นตัวที่ทุกคนต้องมีเหมือนกันนะครับตัวปั๊มตังเนาะไม่มีก็คงจะไม่เป็นไรเพราะเขาให้ตังที่ wave ละ750จริงๆมันจำเป็นวะ <laughs> เอาจริงๆเอามีมันก็จำเป็นนะ <laughs> นะครับโอเคไหม แล้วกูกดผิดไปอัพ Speed Wagon เอาชิบหายละ คุยเพลินไง แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วน่าจะผ่านอยู่แล้วนะฮะ wave 15แล้วนะคุยกันมันเพลินแบบนี้ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเจอด่านนี้ก็สแปมลงเนี่ยสุคุนะตัวเดียวแล้วก็ปล่อยชิวๆดู YouTube ได้เลยแต่จริงปล่อยชิวไม่ได้ผมพูดไปงั้นแหละ <laughs> ปล่อยไม่ได้นะปล่อยไม่ได้หลุดนะครับ เห็นไหมสังเกตเลยว่าชิวแล้ว นะครับหลังจากนั้นก็วนกลับมาที่ตัวแรกกันเหนียวเพื่อไม่ให้เรา พลาดนั่นเองนะครับก็อัพไปครับผม ชิวๆ ก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะสำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยเป็นไง มาเร็วเคมเร็วสั้นๆ ง่ายๆได้ใจความไหมถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องนั้นหงากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เห็นไหมชิวๆเลย ชิวๆเลยนี่ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงว่าผมจะได้นิ้วไหมนะ <laughs> รีบปิดรายการทำไมเล่าขอดูก่อนได้นิ้วเปล่า ได้นิ้วไหม ไม่ได้ดีข่วย